ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมารีวิวรถที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับ หรือว่ารถตัวเองนะครับ MSX ปีประมาณ 2015-2016 นะครับ ล้อขอบ 14 ครับ ของแต่งมี ชิวครับ ประมาณผมว่าจำไม่ได้ละ ซื้อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณ 200 มั้ง 200 กว่าบาท ของแต่งนะครับ มี ไอ้ก้าน คลัตช์ก้านเบรกนะครับ แล้วก็ ไฟหน้า สองข้าง100 กว่าบาท อันนี้ก็ ตัวละ50 2ตัวนะครับ รวมตัวนี้ด้วย แล้วก็ ล้อขอบ 14 ครับ คู่ ผมได้มาตอนนั้นประมาณ รวมยางนะครับ ยางเก่าประมาณ 4,000 แต่ตอนนี้เปลี่ยนยางใหม่ เป็น ยางหน้า 110 110/80 นะครับ นี่ครับ 110/80 นะครับ ขอบ 14 แล้วก็ของแต่งจะมี ไล่ ไททีนะครับ เครื่อง อันนี้ เป็นล้อหลังนะครับ ยาง 120/70 ยางหลังครับ ขอบ 14 ของแต่งมี ไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวในตัว ไฟท้ายครับ ไฟเลี้ยวในตัว ของแต่งมีไม่เยอะครับ แล้วก็ แหลกท้ายจาก Lazada นะครับ แข็งแรงครับ ทน ประมาณไม่เกิน500ไม่ถึง500เลย ประมาณ300-400-500เนี่ยแหละครับ จำไม่ได้ Lazada นะครับ แล้วก็ชุดสี ตอนนั้น ตอน 2016 มั้งครับ ซื้อมาประมาณ 1,000 ชุดสีนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วแหละ ลอกมันแล้ว หมวกครับ หมวกก็เก่าแล้วอยากได้มาอยู่ รอสปอนเซอร์นะครับ ใครจะสนับสนุนผม เปลี่ยนหมวกนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผม จำไม่ได้นะครับ ประมาณ150 บาท แล้วก็ท่อเป็นของ MSX ตัวใหม่นะครับ ตัว SF ผมเอามา มันรูตรงกันนะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้ เป็นท่อตัวใหม่ อ๋อ แล้วก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ แต่ก่อนผมยืดอาร์ม3 นิ้วเนาะแล้วมันชนกับบังโคลนหลังเลยต้องตัดออก มัน ขูดนะครับ แล้วก็เลยตัดออก ของแต่งมีไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะ เอาออกขายไปหมดละ อินเสิร์ตภาพนะครับ อย่างเยอะเลย แต่งแล้วขายทิ้งขายทิ้ง อันนี้มี น็อตทองด้วยนะครับ อันนี้ ยืดให้มันขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันจะชนขอบ ของล้อขอบ14นะครับ ของแต่งมีไม่เยอะนะครับ สภาพครับ ตอนนี้ก็ขับแกร็บนะครับ หาตังเก็บตัง ช่วงนี้โควิดนะครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ผมก็อยู่โกลบอลเฮ้าส์นะครับ โคราช ตรงนี้ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับกำลังเปิดใหม่ มีกังหันลมด้วย ช่วงนี้ผมก็ขับแกร็บนะครับ งานไม่ค่อยจะมีเลย แต่ก่อนงานเด้งดีมาก อยู่โคราชนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ งานแบบ ก็จะได้นะครับ รอ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง บางงานก็เด้งเร็วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ขับบ่อยนะครับ ช่วงนี้ เรียนหนักด้วย ช่วงนี้ว่างก็ อยากมาทำคลิป ลงช่องนะครับ ไม่ครับ วิ่งมา54,034โลแล้วครับ อันนี้ ตอนนั้นใส่เพราะน้ำมันซึม เลยตอนนี้ไม่ซึมแล้วนะครับ แต่ ถอด แล้วก็มีน็อตไทเทนะครับ 4 ตัว ตัวละ50ตัวละ100นะครับผมจำไม่ได้ แต่งนานแล้ว ถ้าใครชอบนะครับ แบบมีรถอยากให้ผมรีวิวก็ ทักมาที่เฟซผมนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับด้วยนะครับขอบคุณครับ